อ่ะต่อไปข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ เนาะ เขาบอกว่าผลรวมต่ำสุดกับสูงสุดเอาแยกเหมือนเดิมครับ อันนี้คือ x กำลังสี่ ลบ สอง x กำลังสาม ลบ สิบสาม x กำลังสอง บวก สิบสี่ x บวก ยี่สิบสี่ ศูนย์ อ่ะถ้ามันเป็น x กำลังสี่ ต้องมีสี่คำตอบนะครับ อ่ามาเริ่มไล่ครับ หนึ่ง ลบ สอง ลบ สิบสาม บวก สิบสี่ บวก ยี่สิบสี่ เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นต้องเลือกเลขที่สามารถหารตัวด้านหลังได้นะครับ คุณเลือกเป็นเลขสองลองดูก่อน สอง หนึ่ง เป็นสอง เหลือ ศูนย์ สอง ศูนย์ เป็น ศูนย์ เหลือ ลบ สิบสาม สอง คูณ สาม เป็นลบ ยี่สิบหก เหลือ ลบ สิบสอง สอง คูณลบ สิบสอง เป็นลบ ยี่สิบสี่ เหลือ ศูนย์ โอเค คำตอบแรกคือ x เท่ากับ สอง ครับ ต่อมาก็ต้องเอาตัวนี้มาหารเนาะ เพราะตรงนี้มันยังเป็น x กำลังสามอยู่เลยเนี่ย ต้องหารต่อครับ โดยพิจารณาตัวนี้ หารเลข สิบสอง ให้มันลงครูเลือกเป็นเลขหนึ่งแล้วกัน ลบหนึ่งดีวะ เอาลบหนึ่งดีกว่า หนึ่ง อ่า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่ง เป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่ง เป็นหนึ่ง เหลือ ลบสิบสอง ลบหนึ่ง คูณลบสิบสอง เป็นบวกสิบสอง โอเค ลงตัวครับ คำตอบต่อไปคือลบหนึ่งฮะ และตอนนี้ก็จะได้เป็น x กำลังสองแล้ว กับ x กำลังหนึ่ง แล้วก็ x กำลังศูนย์ ได้มาแล้วฮะ เป็น x กำลังสองลบ x ครับ ลบสิบสอง เท่ากับศูนย์ คูณกันได้ลบสิบสอง รวมกันได้ลบหนึ่ง ก็จะกลายเป็นเลขลบสี่กับบวกสามครับ ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ x เท่ากับลบสาม แล้วก็สี่ ลบสาม แล้วก็สี่ สูงสุดคือสี่ ต่ำสุดคือลบสาม รวมกันได้ลบหนึ่ง ผิด รวมกันได้หนึ่ง อ่า ได้คำตอบแล้ว จำไว้เนาะ ถ้าเป็นกำลังสี่ต้องมีสี่คำตอบนะครับ หรือมีสี่ตัวเลข แล้วก็หารครั้งแรกกำลังจะลดลง เช่น หารครั้งแรกกำลังสี่จะลดลงเหลือกำลังสาม ต่อไปก็จะลดเหลือกำลังสองแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ โอเค ขอลบ จะได้ทำการเฉลยข้อที่ ยี่สิบสอง ต่อไป ข้อที่ ยี่สิบสอง ครับผมแบบนี้ อ่ะ มาดูเนาะ สาม x กำลังสี่ โอ้ กำลังสี่อีกแล้วเหมือนเดิมครับ แปด x กำลังสาม บวก x กำลังสอง บวก แปด x ลบสี่ เท่ากับศูนย์ คือต้องทำฝั่งหนึ่งให้กลายเป็นศูนย์เสมอนะครับ แล้วก็ถอดมา สาม ลบแปด หนึ่ง แล้วก็แปด แล้วก็ลบสี่ แบบนี้ครับ แล้วก็จัดไปเลยลูก เอาเลือกเลขที่หารตัวด้านหลังลง ครูเลือกเลขสองแล้วกัน ถ้าไม่ผ่านก็ค่อยเป็นลบสองเนาะ ลองดูครับ ศูนย์ สาม สาม สอง เป็นหก เหลือลบสอง สอง ลบสอง เป็นลบสี่ เหลือลบสาม สอง ลบสาม เป็นลบหก เหลือสอง สอง สอง เป็นสี่ อ้าว ลงครับ โชคดีจังเลย x เท่ากับสองนะครับ แล้วก็หารตรงนี้ต่อเนาะ เพราะยังเป็น x กำลังสามอยู่ เลือกตัวเลขที่มันหารเลขสองลงตัว แล้วก็เลือก เลือกแม่งเป็นเลข เลขสองลองดูครับ สาม สอง สาม เป็นหก เหลือสี่ สอง สี่ เป็นแปด แปด เหลือห้า ว้าย ไม่ลง สอง ไม่ลง เลือกเป็นเลขหนึ่ง เป็นสาม สาม หนึ่ง เป็นสาม เหลือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เป็นหนึ่ง เหลือลบสอง หนึ่ง คูณลบสอง เป็นลบสอง อ้าว โอเคครับ ได้คำตอบต่อมาคือเป็นเลขหนึ่งครับ ทีนี้ตัวนี้ก็จะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสอง บวก x ลบสอง คูณกันได้ลบสอง บวกกันได้หนึ่ง ก็กลายเป็น สาม เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง แล้วก็ x บวกหนึ่งครับ เออ x บวก ไม่ใช่สิ สาม เอ็กซ์ ต้องลบสอง คูณกันเป็นลบสองอะ อันนี้บวกหนึ่ง อันนี้ลบสองเนาะ เพราะ สาม เอ็กซ์ คูณบวกหนึ่ง เป็นบวก สาม เอ็กซ์ ลบสอง คูณ x เป็นลบ สอง เอ็กซ์ รวมกันกลายเป็นบวก x หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ดังนั้นคำตอบ x เท่ากับ ลบหนึ่ง แล้วก็สองส่วนสาม แล้วก็สองส่วนสาม เขาบอกว่าให้เราเอาอยู่ในช่วงใดต่อไปนี้ อ่า ต้องวิเคราะห์ สอง นะครับ อ่า ศูนย์ไม่ได้มากกว่าสอง ตัดทิ้ง ติดลบ มีติดลบนะครับ ลบหนึ่ง ต้อง ต้องน้อยกว่าศูนย์ไปนะ ตรงนี้มันไม่มีลบหนึ่งอยู่ในช่วงนี้นะครับ อ้าว นี้รู้สึกว่าสองเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้เนาะ สอง มันจะน้อยกว่าหนึ่งไม่ได้ ตัดไปข้อนี้ตอบข้อสามครับ ประมาณนี้เดี๋ยวทำให้ดูเนาะ คือตอนนี้มันมีเครื่องหมายและเท่ากับ น้อยกว่าและเท่ากับหมายความว่ามันตรงอยู่กับสองได้ ตรงอยู่กับสองได้ แล้วก็ลบหนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็หนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็สองส่วนสามอยู่ตรงนี้ นี่แบบเนี้ยมันอยู่ในช่วงนี้ก็เลยตอบได้ครับ โอเค เล็กไป ต่อไปข้อที่ยี่สิบสามครับ หนูดูต่อ ข้อนี้ โอ้ ง่ายหน่อย สอง เอ็กซ์ กำลังสาม บวก เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสอง บวก ห้า เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ อู้ ครูแล้วไอ้นั่นหายไปไหนอ่ะ หนูต้องมองตรงนี้ให้เป็นเลขศูนย์ครับ ก็กลายเป็น สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ ทีนี้ครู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 มันทำง่ายกว่านี้ได้ไหม ทำได้ลูก หนูดูอย่างนี้นะ ครูดึง x ออกมาได้เลย เหลือ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง บวก เจ็ด เอ็กซ์ บวก ห้า เออ เนี่ย คำตอบแรกครับ ตรงนี้ครับ x เท่ากับศูนย์ครับ ก็จะเหลือแค่ตรงนี้ในวงเล็บ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง บวก เจ็ด เอ็กซ์ บวก ห้า แยกเป็นสองวงเล็บครับ คูณกันได้ห้า รวมกันได้เจ็ด กลายเป็น สอง เอ็กซ์ บวก ห้า แล้วก็ x บวก หนึ่ง คูณกันได้ห้าเนาะ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ คูณบวกหนึ่ง เป็นบวก สอง เอ็กซ์ บวก ห้า คูณ x ก็เป็นบวก ห้า เอ็กซ์ รวมกันเป็นบวก เจ็ด เอ็กซ์ ดังนั้นคำตอบ x เท่ากับลบหนึ่ง แล้วก็เอาลบห้าส่วนสอง แล้วก็ศูนย์ มันอยู่ในช่วงไหนคะ อันนี้ไม่มีติดลบผ่าน ตรงนี้ไม่มีติดลบตัดทิ้ง ลบห้าส่วนสองมันต้องน้อยกว่านี้ครับ ลบห้าส่วนสองจะอยู่ประมาณ ประมาณต่ำกว่าลบหนึ่งเข้าไป เพราะลบสองจุดห้านะ อันนี้คือลบหนึ่งเงี้ย ลบสองจุดห้าอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้อยู่ในช่วงเลย เขาต้องการแค่ช่วงนี้ แต่ สองจุดห้า เราอยู่ตรงนี้ ข้อนี้ก็ตัดเลยทำให้ข้อนี้ตอบข้อหนึ่ง ต่อไปข้อยี่สิบสี่ครับ อยู่ในช่วงใดต่อไปนี้ สาม เอ็กซ์ กำลังสามบวก สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สิบสอง เอ็กซ์ ลบแปดเท่ากับศูนย์ อ้าว ทำไมข้อนี้แลดูง่าย สาม สอง ลบ สิบสอง ลบแปด ข้อนี้ต้องครูต้องเลือกเลข อ่ะ สักเลข เลขสองแล้วกัน สอง สาม เป็นหก อ่า ไม่ใช่ เขียนสาม สอง สาม เป็นหก รวมกันเป็นแปด สอง แปด เป็นสิบหก เหลือสี่ สอง สี่ เป็นแปด เหลือศูนย์ โอเค x เท่ากับสองครับ แล้วก็อันนี้ก็สามารถทำเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก แปด เอ็กซ์ บวกสี่ เท่ากับศูนย์ คูณกันได้บวกสี่ครับ รวมกันได้บวกแปด ก็กลายเป็น สาม เอ็กซ์ กับ x แล้วก็สองกับสอง แบบนี้ก็เป็นบวกทั้งคู่ เพราะ สาม เอ็กซ์ คูณสอง กลายเป็น หก เอ็กซ์ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ อันนี้ก็เป็น สอง เอ็กซ์ รวมกันเป็น แปด เอ็กซ์ นะครับ x เดียวเท่ากับลบสอง แล้วก็ลบสองส่วนสาม แล้วก็สอง อยู่ในช่วงไหนทีนี้ลบสองส่วนสาม อันนี้มัน มันต้องต่ำกว่าศูนย์แน่นอนครับ แล้วก็สองก็ต้องมากกว่าหนึ่งครับ และสองก็ต้องมากกว่าศูนย์ครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบได้คือข้อที่สาม เท่านี้ครับ ส่วนข้อสิบหก เดี๋ยวค่อยว่า